วุฒิโชคอย่าอู้งาน อู้งานเนี่ย ยืนฝอยอยู่เนี่ย
ใครอ่ะพี่ อ๋อ พี่คนนี้
ไม่เนี่ย เพื่อนเธอไง
อ๋อ
<laughs> พี่วุฒิพี่วุฒิเออเนี่ยแหละ นางเปิด คือ ขี้เกียจไปเปิดขี้เกียจไปตัดเองอะนะ เออ
อะไรที่มันง่ายก็ให้โกดังทำให้
เออ ก็เลยก็เลย ก็เลยโชว์นิดนึงเผื่อใครอยากจะสั่ง เพราะว่าเหลือเยอะป่าวะ ดอกไม้ เหลือไม่เยอะแล้วมั้ง หลบไปลูก เจนนี่
เอ๊ะ ข้าวมามันกิน
เธอคุยกับเพื่อนเธอสิ
ไม่คุยกันรู้เรื่อง
ฮะ
เอา เสียงใครว่าเสียงพูด
<laughs>
นางฟ้า
อ๋อเหรอ
นี่ไนกี้โอ้ยตัวนี้มานี่
นางฟ้าเหมาเปล่า
เหมาแรกตังไหนอะเหมาอะ
ต้นเดือน
<laughs>
ต้นเดือนแบบนี้
ใครอยากสั่งเสื้อผ้าร่มป้ายดอกไม้นะคะพี่สั่งมาเลยอู้ย
ไป
เฮ้ยดูดิ ยังไม่ได้ใส่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ดูดิ ไหนดูที่ปักนี่เลย
ไม่เกรดไม่เกรด
เฮ้ยเท่ๆว่ะ สวยไหมพี่ธนพร ธนพร จัดอีกไหม <laughs> ยืม ยืมน้องวุฒิไลท์ไง ได้ไม่ต้องไลท์เองนะคะ ใครอยากได้ เอ้ย มี เหลือเยอะไหมเลย วิลสันจ้า
คิดก่อน
เพราะว่ามีคนจะเอาอีกไง ใหม่ๆเลยนะ โอ้ย ไอแดงๆนั่นอะไรวะนายเลย เออ ชอบมากเลยนะสีแดงน่ะ มิซูโน่เหรอ มิซู มิซู มิซูโน่
ถามจริงพี่แคท กางเกงพี่
สวยจริง
กับของพี่บุ๊กพี่มีกี่ตัวน่ะ
พี่มีหลายตัวอยู่
ใส่มาปีนึงแล้วมั้งกางเกง
พี่มีหลายตัว
เอาเหรอจริงเปล่า
จริง สนใจจะซื้อให้พี่ไหม
ด็อกเกอร์ สาย สายเซอร์ไหมสายเซอร์เออ
เซอร์เหรอ
ใช่ อันเนี้
เขาสายเซอร์
ไม่ใช่สายซกใช่ไหม
ยน้อยแล้วนะ
เออสายเซอร์
สายเซอร์นะไม่ใช่สายซกนะ
ใกล้กันใกล้กัน
ตอนแรกๆก็ไม่ได้ขาดอย่างนี้หรอก
อ๋อ
สักพักหนึ่งก็ขาดแบบนี้
ไม่ใช่ใส่แบบไม่เห็นมาตั้งแต่ปีก่อนปีที่แล้วแล้วมั้งยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะปี
อืม <laughs>
มันสูตรเพราะใส่เป้
เอ้ยมันจะสั่งตลอดนะ มันจะชอบชอบมันก็จะสั่ง
อ๋อ
ใช่ สั่งตลอด วินเทจ
ขอเคลียร์สต็อกก่อนนั่นแหล
ทอมมี่ขายไปยังขายไปได้เท่าไหร่
ขายไปสองเอง
ะ วันนี้หนูส่งไปแล้วนะสิบสามลูก
สองอะไร
จัดไปเลยนะ
โอ้โหทำไมไม่ขายพี่
แล้วพี่ไม่บอกผมอ่ะ
มีกางเกงลินินลินินล้วนไม่มีค่ะ
สองร้อยก็ผมบอกพี่ว่าให้เอา
ไนกี้จ้ะ โอ้น้องมีอีกเยอะดิเฮ้ยสวยนะตัวนี้
ดูน้องอะทอมมี่กูไปขายสองร้อย
ก็
เจเขาจะซื้อห้าร้อยไม่ขายเขา
โอ
เอ้
ย
อ
วินเทจ
สิรู้ โอเคโอเคเดี๋ยววันหลังเก็บไว้ให้เลี่ยมเลย
<laughs>
ซักรีดให้อย่างดี
ใส่น้ำยาผ้านุ่มด้วยนะ
เออ
ใช่พี่
ห้าร้อยที่ผมน้ำหอมให้ด้วยเลย
พร้อมใส่
<laughs> ได้
พร้อมใส่เลยมาถึงใส่เลย
เนาะ เขาซื้อห้าร้อยเลยนะเว้ย
ได้ห้อย ป้ายเขียวสะอาด
สภาพใหม่นะคะพี่ลินินล้วนไม่มีเลยค่ะพี่พี่นลินอะไรที่เป็นลินินล้วนไม่มีเลยนะจ๊ะ เสื้อกางเกงลินินล้วนไม่มีเลยค่ะ
หน่อย
เอาใส่ถุงหรือใส่กระสอบ
ใส่กระสอบเลยพี่
ใส่กระสอบใส่กระสอบ
กระสอบ
ถุงไม่พอหรอมั้ง
อืมเฮ้ยอะไรเนี่ย
คาสิโน
เออเท่เท่เท่
ปักนะตรงนั้นอะ
ใครสายนี้นะคะ
สายเทาๆ
<laughs> สวัสดีน้องวุฒิน้องหมวยเดี๋ยวตามไปเอานะ
อ๋อ
เนี่ย เอฟ ซี เยอะเนี่ย เนี่ยเ
เออน้องวุฒินี่
เอฟซีเยอะนะ
เขามาดูไลฟ์ผมอยู่พี่คนเนี้ย
เอฟซีเยอะอะนี่
<laughs> เอฟ ซี ทักหลายคนแล้วเนี่ยว่าใช่ของของวุฒิไหม
น้องวุฒิพร้อมบวกนะตอนเนี้ย
น้องวุฒิน้องวุฒิ
อะไรน้อง
อุ้ยน้องวุฒิตัวนี้แหละ
อุ้ย ตัวนี้แหละ
มันเหมาะกับพี่เหลือเกินว่ะ
มึงใส่สีเหลืองไม่
เอาไปเอาไป
ขอบ
ได้หรอก
ทำไมตื้อ โอ้ดูดิปิ๊กโลโก้
นี่ไง
โลโก้ปักนะ สีเหลืองสวยมาก
สวยมาก
ไหนดูข้างหน้าดิ
โอ้โห
โอ้ย
ซิปด้วยทำราคาได้นะน้องวุฒิ
สองร้อย
นี่มีหมวกด้วยจริงเหรอบ้าขายถูกจังอ่ะ
เออ
จะขายอะไรแพงล่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
จะ ไหนดูดิ
สองร้อยไปมึงให้น้องไปสามร้อยดิ
ถ้าใส่ได้ ระดับเจ๊เจ๊ห้าร้อยจ่ายน้องมาดิเจ๊
ไม่
โอ้จริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวโทรไอ้หมวยเก็บไว้ด้วยให้หมวยเก็บไว้
เอาไปซักรีดแล้วก็มาเดี๋ยวมุกจ่ายน้องไปเลยห้าร้อย
เฮ้ย ใครอยากได้นะคะจัดเลย
โหแล้วพี่ให้ผมห้าร้อยผมซักน้ำกองให้ด้วยดิ
จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง
เออ
เวทเวท
พี่เมฆนี่นะ พูดอะไรไม่ได้
เวทเวท
เขาไม่เข้าใจไอ้เบนซ์ก็บอกว่าเขาเข้าใจแต่เขาอะ เขาอะรั้น แต่เออแล้วเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆ
ไม่ใช่ เนี่ยวินเทจเยอะนะน้องวุฒิ
นะ
แล้วแต่เลย บางทีเขาก็เข้าใจ พี่ไม่เข้าใจเขาจะเอาไง
เอาน้องวุฒิมันอยากไปอยู่ด้วยนี่วินเทจอีกแล้วจ้า
ไม่ไหวดิไป หน้าไปเล่นโฟนไหนมาเนี่ย
ไม่ใช่ขนมันร่วง
แน่ใจดูตีนดำปีเลยพี่
ขนมันร่วง
ไม่ใช่ขี้เลือนหรอก
ไม่ใช่ขนมันร่วง
จ็อกเกอร์
อย่าลูก
น่าไม่ช่วยเขาเปิดไง
เคยได้กินไงเอาอาหารมาให้กิน
เดี๋ยว
พี่เมย์เอาให้เราไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาข้าวให้เรานะ
กินข้าวไปแล้ว ลูกค้าเนี้ยของเปิดลูกค้าซื้อแล้วเปิดหน้าหน้าโกดังนะเราก็แบบ
มาเบนมาเร็ว วุฒิบอกสองร้อยเร็ว
ลูกค้ากิตติมศักดิ์
ไลฟ์ให้ดูนะคะใครอยากได้แบบนี้อยากซื้อ
เฮ้ยวินเทจอีกแล้วน้องวุฒิออกวินเทจเยอะนะเนี่ยลูกเนี้ย
ลูกค้าก็สั่งกันเข้ามาได้เลย
นี่อันนี้ใส่ได้หรอ ดีดัส
ดัดเหรอเออดัดดัด
เฮ้ยสวย พี่แซมเอาป้าน้องขายสองร้อยเอง
นี่ เอ้ย
ไอ้วันอื่นก็วิ่งได้มาดูดิเนี่ยน้องขายแบบหืมสวยมากเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะมึง
คิดถึงวัน